สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูยายแตนนะในสัปดาห์สุดท้ายของ เทอมนี้แล้วเทอมหนึ่งแล้วนะคะเทอมหนึ่งก็จะหมดเสร็จสิ้นในสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองนะบทนี้ก็จะเป็นบทสุดท้ายในเรื่องของการวัดนะคะแต่ว่าในวันนี้เราก็จะเป็นการวัดเหมือนกัน แต่เป็นเรื่องของการ แก้โจทย์ปัญหานะคะเดี๋ยวใครที่ได้หนังสือแล้วไม่ใช่หนังสือสิชีตนะคะชีตที่ครูแตนแจกไปนะคะชีตที่ครูแตนแจกไป ใครที่ได้เสร็จแล้วให้เปิดชีตไปที่หน้า 169 นะครูแตนมีอยู่ 2 หน้านะ169 กับ 170 นะคะชีตอันนี้มีอยู่หน้า 169 นั่นเองนะคะเป็นเรื่องของโจทย์ปัญหานะคะโจทย์ปัญหาอะไรนะคะเราลองมาดูนะคะใน 2 หน้านี้มีทั้งหมดอยู่ 4 ข้อนะเดี๋ยวครูแตนจะพาทำหน้า 169 และหน้า 170 จะให้ทำเองเดี๋ยวดูซิว่าจะทำได้หรือเปล่าแต่จะช่วยบ้างนะเอาละข้อที่ 1 เราลองมาดูกันนะคะเขาบอกว่า แจ็คสูง 128 เซนติเมตร พี่สาวสูงกว่าแจ็ค 19 เซนติเมตร พี่สาวสูงกี่เซนติเมตร อันที่หนึ่งสิ่งที่โจทย์เขาให้มาคืออะไร วงกลมไว้ แจ็คสูง 128 เซนติเมตรนะคะอันที่สองพี่สาวสูงกว่าแจ็ค 19 เซนติเมตรนะคะ อันนี้คือโจทย์อะไร โจทย์ให้มานะครับ อันนี้ก็โจทย์ให้มา อ้าวทีนี้มาหาอันที่สองโจทย์เขาถามอะไรนะโจทย์เขาถามอะไร โจทย์เขาถามอะไรคือจะอยู่ด้านไหนดี ด้านหลังสุดก็คือพี่สาวสูงกว่า พี่สาวเนี่ยสูงกี่เซนติเมตร อันนี้คือโจทย์ถามนะครับ โจทย์เขาถาม ดังนั้นเราได้ตัวเลขแล้วสองตัวนะหาอันที่สามหาคำมาซิว่าเอ๊ะ keyword มันซิดูซิว่า มันจะเอามาบวกมาลบ อะไรดีนะแจ็คสูง 128เซนติเมตรนะครับอ่ะก็เขียนแจ็คสูงตรงนี้เห็นไหมคะแจ็คสูง 128เซนติเมตรอยู่ตรงนี้ พี่สาวอยู่ข้างล่างนะพี่สาวสูงกว่าแสดงว่าถึงตรงเนี้ย ตรงเนี้ยคือ 128 พี่สาวสูงกว่า 19 เซนตรงนี้เพิ่มมา 19 แสดงว่า พี่สาวต้องสูงกว่าถูกไหมคะสูงกว่าแจ็คนะแจ็คสูงอยู่เท่านี้พี่สาวสูงกว่า พี่สาวสูงเท่าไหร่ แสดงว่าเอามาทำอะไรกันดีนะครับเอามาทำอะไรกันดี สูงกว่านะเอามาบวกนั่นเองนะคะดังนั้นเราได้ประโยคสัญลักษณ์แล้วนะตรงนี้เขียนใส่เครื่องหมายไว้ซะเครื่องหมาย question mark ไว้นะ เราได้ตัวเลขแล้วเราก็เอามาเติมนะคะได้128ตัวตั้งคือ128สัญลักษณ์ก็คือการบวกเพราะว่าพี่สาวสูงกว่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่อันเนี้ยแจ็คตาแจ็คสูง128พี่สาวสูงมากกว่า19เซนนะคะเอามาทำอะไรกันดีเอามาบวกเอาไว้ข้างๆซิแสดงสัญลักษณ์ประโยค100เอามา เขียนแสดงวิธีทำข้างๆ128บวก19ถ้าใครไม่ถนัดแนวนอนเอามาตั้งข้างๆนะคะการบวกให้บวกจาก หลังไปหน้าบนลงล่าง8บวก9ได้เท่าไหร่ดี10อะไร17ใส่7ทด1นะครับอ้าว1บวก2ได้3 3บวก1ได้4นะครับ1บวกอะไรไหมไม่ดึงลงมาดังนั้นคำตอบคือ147พี่สาวสูงก็เอามาคำตอบมาเติมฟึบตรงนี้140อะไร147เซนติเมตรนะครับเซนติเมตรอย่าลืมนะครับเอาละข้อข้างล่างนะคะคือข้อที่2นะคะข้อที่2เขาบอกว่าสถานีตำรวจอยู่ห่างจากโรงพยาบาล55เมตร70เซนติเมตรเอาละนะสถานีตำรวจนะ อยู่ห่างโรงพยาบาล55เมตร70เซนติเมตรอันนี้โจทย์เขาทำไมแสดงว่าโจทย์เขาอะไรให้มาอันที่หนึ่งนะโจทย์ให้ อันที่สองโรงเรียนอยู่ห่างจากโรงพยาบาลเท่าไหร่ดี78เมตรกับอีก15เซนติเมตรอันนี้ก็ทำไมโจทย์เขาทำไม โจทย์ให้ นะคะใช่ไหมโจทย์เขาให้มา ดังนั้น สิ่งที่โจทย์ถามจะอยู่ด้านอะไรเสมอด้านหลังนะก็คือสถานีตำรวจอยู่ใกล้โรงพยาบาลมากกว่าเท่าใดอันนี้คือโจทย์อะไร โจทย์ถามนะครับโจทย์ถาม ดังนั้นหาสิหา คำสิเมื่อกี้ก็สูงกว่าอันนี้ก็มากเท่าไหร่ดีสถานีตำรวจนะครับอยู่ห่างจากโรงพยาบาล55เมตร70เซนติเมตรสถานีตำรวจมาเท่าไหร่ มาโรงพยาบาลเท่าไหร่ดี55ใช่ไหม55เมตร กับเท่าไหร่70เซนติเมตร นะครับโรงเรียน เขาบอกว่าโรงเรียนอยู่ห่างจาก โรงพยาบาล โรงเรียนนะอยู่ห่างจากอันนี้โรงพยาบาล อันนี้เป็นโรงพยาบาล ข้างหลังเลยนะครับอยู่ห่างจากโรงพยาบาล78เมตร15เซนติเมตร เขาเลยถามว่าสถานีตำรวจนั้นอยู่ใกล้ ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ใกล้กว่า อยู่ใกล้กว่าเท่าไหร่นะอันนี้โรงเรียนนี้เท่าไหร่นะเมื่อกี้70อะไร78กับ15นะอยู่ใกล้กว่าเอามาทำอะไรดีอ่ะ สถานีตำรวจ มาโรงพยาบาล ห่างจากโรงพยาบาล เท่าไหร่ดีปึ๊บอันนี้โรงพยาบาล อันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับแสดงว่ามันอยู่ตรงนี้แหวกโรงพยาบาล สถานีตำรวจโรงพยาบาล โรงเรียน ห่าง ไปถึงโรงพยาบาล เนาะอยู่ใกล้กว่า เอามาทำอะไรดี ข้อนี้ เอามา ละ เอามาลบนะครับนี่เขามีค่าอยู่แล้วเด้อ เขามีให้อยู่แล้วเด้อนี่เขามีตรงนี้ เขามีให้อยู่แล้วเด้ออย่าดูเด้อ หาไม่เจอเด้อมันอยู่ตรงนี้นะ เอามาเขียนก่อนก็เอาเท่าไหร่ดีเวลาลบเอาตัวเลขมากตั้งหรือเลขน้อยตั้ง เลขมากก็เป็นเท่าไหร่ดีเลขมากก็คือ78เมตรกับอีกเท่าไหร่15เซนติเมตร กับอันนี้คือ55เมตรกับอีก70เซนติเมตร เอาทำยังไงล่ะบัดที่นี่ อันนี้ให้เวลา ทำแบบนี้หา นะครับอ้าว เมื่อกี้ ครูเตนจะสอนวิธีที่มันเป็นเขาเรียกอะไรนะเหมือนไม้กางเขนอีกอันหนึ่งนะครับเวลาทำ ไอ้อีกอันหนึ่งให้เวลาหากระดาษมาและทำเป็นไม้กางเขน นะครับทำเป็นไม้กางเขนเมื่อกี้ข้างหน้าให้เขียนเป็นเมตรนะครับเมตร ข้างหลังเป็นเซนติเมตร นะครับเมตรกับเซนติเมตรเมื่อกี้เป็นการอะไรนะลูกลบ เมตรเอาเลขมากตั้งก็คือเลขอะไรตั้งเมื่อกี้78เมตรก็เอามาอยู่ช่องเมตร เซนติเมตรคือ15เซนติเมตรลบกับเลขอะไร55กับอีก70ลบกันทำยังไงล่ะทีนี้5ลบ0ได้เท่าไหร่ดี เนาะ15จะลบ70ได้ไหมทำยังไงดีเนาะ จะทำยังไงดีเอาให้ไหมไปยืมข้างหน้าถูกไหม อ้าว5ลบ0ก่อนนะ5ลบ0ได้ไหมได้เอาลงมานะครับ1ลบ7ได้ไหมไม่ได้ก็ลบดึงยืมใครยืมเลขหน้าถูกยืมไป1เหลือเท่าไหร่ดีเหลือ7เหลือ7นะ เหลือ7ดังนั้น1ยืมมา1ก็เขียน1เอาเขียนให้ชัดๆดีกว่าเนาะเอาสีให้มันชัดๆดีกว่านะแป๊บหนึ่งนะ เตนจะเอาสีตรงนี้ให้มันชัดๆเผื่อบางคนจะไม่เห็นชัดเอา5ลบ0ก่อนเอาขอโทษ5ลบ0ได้5 1ลบ7ได้ไหมไม่ได้ต้องไปยืมเลขข้างหน้าถูกไหม1ยืม8ยืมเลขข้างหน้าคือเลข8 8ถูกยืมไป1เหลือ7 1ยืมมา1ก็ใส่1ตัวเองเป็นเลข1อยู่แล้วก็ใส่1ไปก็เป็น11ทีนี้11ลบ7ได้หรือยังได้แล้วนะเพราะว่ามากกว่าแล้วดังนั้น11ลบ7ได้เท่าไหร่ดี7แล้ว8 9 10 11ก็เป็นเท่าไหร่4ทันไหมทันนะต่อไป7ลบ5ได้เท่าไหร่ดีมี7ลบไป5เหลือ2เลขข้างหน้าก็เป็น7ลบ5เหลือ2ดังนั้น ข้อนี้คำตอบคือ22เมตรเห็นไหมคะ22เมตรกับอีก45เซนติเมตรก็เอามาเขียนตรงนี้ นะคะได้เท่าไหร่นะเมื่อกี้22เมตรกับอีก45เซนติเมตรคำตอบก็เอามาเขียนข้างล่างด้วยเหมือนกัน22เมตร45เซนติเมตรนะครับ ใครไม่ทันมีไหมนะครับข้อนี้อยู่ตรงนี้นะครับ ทันไหมคะทันนะทันนะใครไม่ทันอนุญาตให้หยุดแล้วก็ลองทำดูนะครับส่วนอีก2ข้อที่เหลือนะครับ2ข้อที่เหลือ เขามี นะครับเขามีเขาเรียกว่าอะไรนะสัญลักษณ์มาให้แล้วนะว่าข้อนี้เอามาทำอะไรกันก็คือข้อนี้เอามาบวกนะคะข้อหน้า170ข้อที่1เอามาบวกนะครับข้อที่2ก็บวกกันง่ายมากนะครับเวลาบวกนะครับเอามาตั้งเป็นไม้กางเขนเหมือนครูแตนก็ได้ถ้าตัวเลขมันเยอะนะคะตั้งเป็นไม้กางเขนนะครับแล้วก็เอาตัวเลขมาเติมนะครับ ตรงนี้ ไม่ต้องเขียนอันนี้นะไม่ต้องนะครับอนุญาตให้เขียนตัวเลขเลยนะครับถ้าใครทำเป็นบาร์แล้วงงก็ไม่ต้องเขียนก็ได้นะอนุญาตนะอนุญาต ไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะ ตรงบาร์ตรงนี้นะว่างมันไว้ซะ หรือใครจะเขียนให้ตัวเองเข้าใจก็ได้อาจารย์จะเขียนให้ก็ได้นะอย่างข้อที่1เขาบอกว่ารุธเดินจากบ้านถึงห้องสมุดเป็นระยะทาง60เมตร20เซนติเมตรรุธเดินต่อจากห้องสมุดถึงศูนย์อาหารเป็นระยะทาง82เมตร55เซนติเมตรรุธเดินเป็นระยะทางทั้งหมดเท่าใดนะคะเขาก็มี สัญลักษณ์ให้เรียบร้อยนะคะก็จากห้องสมุดนะห้องสมุดมานะคะอันนี้ห้องสมุดเท่าไหร่ดีนะ6เท่าไหร่60 เมตร กับอีก20 เซน แล้วก็เดินจากห้องสมุดไปที่ไหนอีกดี ไปไหนนะ เดินต่อจากห้องสมุดไปศูนย์อาหารอีกเท่าไหร่80เท่าไหร่82 เมตร กับอีกเท่าไหร่ดีกับอีก55 เซนติเมตรจะได้เท่าไหร่นะก็ ถ้าใครทำได้อันนี้ก็ทำแต่ถ้าเขียนบาร์แบบนี้ไม่ได้แล้วงงไม่ต้องทำก็ได้นะให้ข้ามมาข้างล่างนี้เลยนะเอาตัวเลขมาเติมก็คือ60 เมตรกับอีกเท่าไหร่20 เซนติเมตรอันนี้ก็เป็น80 เมตรกับอีก55 เซนติเมตรนะคะเอาตัวเลขมาเติมแล้วก็บวกกันซะนะดังนั้นข้อที่1และข้อที่2ทำอะไรทำเองนะจ๊ะข้อที่1และข้อที่2จะให้ทำเองเอาละนะคะเมื่อถ้าอันเนี้ยทำเด็กๆทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะคะทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะถ้าใครไม่ได้ก็ตีนะ ตีเป็นไม้กางเขนตรงนี้ก็ได้หาที่ว่าง นะอันนี้ก็เป็นเมตรอันนี้เป็นเซนติเมตรก็ได้นะอันนี้ก็เป็น เมตร อันนี้เป็นเซนติเมตรตั้งมาหาที่ตั้งมานะครับหาที่ว่างเขียน นะครับตัวเลขใส่ ก็แล้วกันเนาะ หรือถ้าใครไม่เขียนในนี้ก็ไปเขียนในกระดาษหากระดาษมาแล้วก็เอามาทดเอาถ้าใครหากระดาษไม่ได้ก็ทดในนี้ซะเลยก็ตั้งเป็นไม้กางเขน เมตรอยู่ข้างหน้าเซนติเมตรอยู่ข้างหลังแล้วลบก็เหมือนเดิมทดก็เหมือนเดิมนะอันเดิมเลยนะเอาละเอาละนะคะเดี๋ยวจะให้เด็กๆไปล้างมือแล้วก็กลับมาลองทำเองดูนะ โอเคในเทอมนี้ของวิชาคณิตศาสตร์ก็ ขอจบ การเรียนการสอนของเทอมนี้ในบทเรียนนี้เพียงเท่านี้นะจ๊ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในเทอมหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ